จากการเปิดตัว Betaherb มาสามเดือนนะคะ พบว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ซื้อ Betaherb ไปทานเนี่ยทานแล้วดีขึ้นน้ำตาลในเลือดลดลงความดันเลือดลดลงแผลที่เคยแฉะก็แห้งขึ้นคนป่วยที่นอนติดเตียงมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาเดินได้แสดงว่าสารประกอบที่อยู่ใน Betaherb ทุกตัวเนี่ยสามารถทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานดีขึ้นได้จริงๆวันนี้ก็เลยพามาลุยห้องแลบวิทยาศาสตร์ค่ะเพื่อมาพิสูจน์กันว่าสารประกอบของแต่ละตัวใน Betaherb เนี่ยมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ยังไงบ้างเข้าไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีค่ะเอ๊ะ
วันนี้ขออนุญาตบุกห้องแลบเนาะ
ค่ะตามสบายเลย
อยากให้พี่ช่วยอธิบายการทำงานของสารประกอบที่มันอยู่ใน Betaherb อะค่ะว่ามันทำงานไปลดน้ำตาลลดความดันอะไรยังไงได้บ้างค่ะ
พี่อยากจะอธิบายให้เข้าใจตรงกันเลยว่าเอ๊ะทำไมที่เขาบอกว่ามันลดน้ำตาลได้มันลดได้จากส่วนผสมหรือสารสกัดตัวไหนทำไมผลลัพธ์มันถึงออกมาดีขนาดนี้อ่าจริงๆแล้วเราใช้สารสกัดที่โดดเด่นอยู่สี่ชนิดซึ่งมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะตัวแรกเลยคือมะระขี้นกนะคะเอ๊ะตัวที่สองคือโสมอเมริกาตัวที่สามคือน้ำมันปลาตัวที่สี่คือสารสกัดจากรังผึ้ง
ค่ะ
มะระขี้นกเนี่ยมันช่วยเรื่องในการลดระดับน้ำตาลในเลือดตัวที่สองเลยคือโสมอเมริกาตัวโสมอเมริกาเนี่ยมันช่วยเรื่องลดความดันโลหิตสูงแล้วก็ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายตัวที่สามเลยก็คือสารสกัดจากรังผึ้งตัวนี้ช่วยในการลดการอักเสบบริเวณผิวหนังในร่างกายค่ะส่วนตัวสุดท้ายที่มีความสำคัญมากๆไม่แพ้ตัวอื่นเลยค่ะนั่นคือ fish oil น้ำมันปลาคือตัวนี้มันมีความสำคัญในการที่จะช่วยนำพาสารสกัดต่างๆเนี่ยในผลิตภัณฑ์ Betaherb เข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้อย่างดีแล้วก็รวดเร็วขึ้น เราใส่สารทั้งสี่ตัวในปริมาณที่มากพอและเหมาะสมเลยทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้โดยที่ไม่ต้องแบบใช้เวลานานเลยค่ะเอ๊ะอืม
อืมแล้ววันนี้เอ๊ะเห็นเตรียมชุดทดสอบให้เราดูด้วยใช่ไหมคะว่าการทำงานของตัว Betaherb ไปลดน้ำตาลยังไงได้บ้างใช่ไหมคะวันนี้
ได้ค่ะอ่าวันนี้พี่อยากจะทดสอบแบบง่ายๆให้ดูนะที่เตรียมน้ำไว้สี่ชนิดอันแรกเลยคือกาแฟ
อืม
three in one ตัวที่สองน้ำแตงโมตัวที่สามน้ำอัดลมค่ะตัวสุดท้ายเลยก็คือชานมไข่มุกทีนี้เราจะมาลองทดสอบว่าสารสกัดใน Betaherb เนี่ยมันช่วยลดน้ำตาลเนี่ยได้ยังไง
อืม
เราลองมาดูกันเนาะ
ได้ค่ะได้
อ่าตอนนี้พี่ก็ใส่ Betaherb ลงไปเนาะแล้วก็คนอ่าจนมันละลายแล้วเนาะคราวนี้เราจะมาดูว่าค่าน้ำตาลของแต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าความหวานเท่าไหร่ อ่าพี่เริ่มจากชานมไข่มุกก่อนเลยแล้วกัน หยดลงไป เห็นไหมโอ้โหน้ำตาล
โอ้โห พี่สิบห้าจุดสาม
สิบห้าจุดสาม Brix ตัวต่อไปนะคะ น้ำอัดลมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด Brix ค่ะ ทีนี้ตัวต่อไปลองดูน้ำแตงโมที่เราเตรียมมา สิบจุดเก้า ค่ะ ตัวสุดท้ายคือกาแฟ three in one กาแฟ three in one ได้ที่ แปดจุดหนึ่ง ตอนนี้เราจะมาดูว่าถ้าใส่สารสกัด Betaherb ลงไปเนี่ยค่าน้ำตาลจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง จะเริ่มจากชานมไข่มุก พี่ใส่ลงไปแล้วพี่ก็จะลองใช้ Betaherb ใส่ลงไป
อืมลดเลยพี่
น้ำตาล ลดลงเหลือ สิบสองจุดเจ็ดบริก
อันนี้แป๊บเดียวเองนะ เมื่อกี้สิบห้ากว่าใช่ไหมเหลือสิบสองจุดเจ็ดอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่าทีนี้ลองดูตัวต่อไปเนาะ
ค่ะ อุ้ยพี่ เมื่อกี้มัน แปดจุดหนึ่ง เหลือ ห้าจุดแปด อะ
ค่ะเอ๊ะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสารสกัดใน Betaherb เนี่ยมันช่วยลดระดับน้ำตาลในเครื่องดื่มสี่ชนิดนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นนะคะจงมั่นใจเลยค่ะว่าสารสกัดใน Betaherb เนี่ยสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีเลยแหละค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังลังเลและสงสัยใน Betaherb นะคะ ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสารประกอบทุกตัวที่อยู่ใน Betaherb เนี่ยเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมปริมาณอาหาร แล้วก็ให้คุณหมอดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ ทั้งหมดจะสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ และทำให้คุณกลับมามีชีวิตได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญดูแลคุณทุกคนนะคะ ตั้งแต่ ก่อนทานระหว่างทานและหลังทานนะคะ โทรเลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่